เทศบาลนครแม่สอดร่วมลงนาม M O U กับสถานีตำรวจภูธรแม่สอดตามโครงการแม่สอด Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ ค่ะ
ที่ห้องประชุมสถานีตำรวจภูธรแม่สอด เขตเทศบาลนครแม่สอด ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐ ปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอด พร้อมนายสุวิทย์คามณีวงศ์รองนายกเทศมนตรี ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลง M O U กับพันตำรวจเอกไพฑูรย์สุขุมวัฒนะ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตากและพันตำรวจเอกมนศักดิ์แก้วอ่อน ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแม่สอดตามโครงการแม่สอด Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ เชื่อมั่นอุ่นใจ ปลอดภัยในชุมชน โดยมีองค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก ประธานชุมชนอิสลาม ประธานชมรมห้างทองอำเภอแม่สอด เจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาลนครแม่สอด ตำรวจสถานีตำรวจภูธรอำเภอแม่สอด ประธานชุมชนร่วมใจ ตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดตาก แขวงการทางตากที่สอง อำเภอแม่สอด ประธานชุมชนวัดหลวงและประธานสื่อมวลชนอำเภอแม่สอดเข้าร่วมประชุม และเป็นสักขีพยานการลงนามบันทึกข้อตกลง M O U ในครั้งนี้ โครงการ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ เป็นโครงการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่มีเป้าหมายในการพัฒนาวิธีการป้องกันอาชญากรรมเชิงรุก สร้างพื้นที่ปลอดภัยจากอาชญากรรมในรูปแบบบูรณาการร่วมกันทุกภาคส่วน โดยมอบหมายให้ตำรวจภูธรจังหวัดทั่วประเทศดำเนินโครงการจังหวัดละหนึ่งสถานี และสถานีตำรวจภูธรแม่สอดได้รับคัดเลือกจากตำรวจภูธรจังหวัดตาก ให้เป็นสถานีแรก และเป็นสถานีนำร่องของจังหวัดตาก โดยใช้ชื่อโครงการว่า แม่สอด Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ เชื่อมั่นอุ่นใจปลอดภัยในชุมชน ในรูปแบบของโครงการ เป็นการทำงานร่วมกันทุกภาคส่วน ในการป้องกันรักษาชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน โดยมีประชาชนเป็นศูนย์กลาง สถานีตำรวจภูธรแม่สอด ได้จัดตั้งภาคีเครือข่ายหรือ Big Six ในพื้นที่อำเภอแม่สอด ซึ่งประกอบไปด้วย หน่วยงานภาครัฐ ภาคธุรกิจ ภาคประชาชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตำรวจและสื่อมวลชนได้มีการประชุมและคัดเลือกโซนพื้นที่ การดำเนินโครงการพื้นที่โซนของโครงการ มีพื้นที่ ศูนย์จุดยี่สิบสาม ตารางกิโลเมตร อยู่ในเขตเทศบาลนครแม่สอดครอบคลุม สาม ชุมชนคือ ชุมชนวัดหลวง ชุมชนร่วมใจ และชุมชนอิสลาม โดยโครงการดังกล่าวจะมีพิธีเปิดในวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบห้า นาฬิกาถึง ยี่สิบ นาฬิกาจำนวน หนึ่งร้อย จุดทั่วประเทศพร้อมกัน